นี่เลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีสามแล้วเซียนเอกกับเซียนมิ้นยังไม่ได้นอนเลย ก็วันนี้นะครับตีสามเช้าวันเสาร์ที่สิบเดือนอะไรนะพี่เซมิน
พฤษภาคม
เดือนพฤษภาคมนะครับ นี่เลยครับจัดส่งปลาทั้งหมด สามสิบหก ตัวนะครับ นั่งแพ็กกันยันตีสามเลยนะ ตั้งแต่วัน ศุกร์ข้ามมาวันเสาร์เลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ทุกสายร้อยเดียวนะ ยกเว้นกีตาร์นะ มีกีตาร์เนี่ยที่พี่เซนเอกไม่ได้จัดโปรนะ เพราะกีตาร์ตัวละสามห้าศูนย์นอกนั้นนะ เอเรียน แก้มแดง วงเหลืองนะ ใต้วงเหลืองนะ แล้วก็ เอ่ออะไรนะพี่เซมิน
แก้มส้ม
แก้มส้มแก้มเหลืองนะ ที่คร่าวๆนะ ที่มีตอนเนี้ยจัดโปรโมชั่นตัวละหนึ่งแดงนะ เนี่ยรวมๆแล้วตกตัวละหนึ่งแดงแค่นั้นเอง จัดโปรโมชั่นให้เนี่ยครับ นะใครงบน้อยๆแวะเข้ามาหาพี่เซนเอกนะ ตัวละหนึ่งแดงแทบทุกสายตอนนี้นะ ราคาเบาหวิวนะครับ เจอกันตั้งแต่อ่าสองทุ่มเป็นต้นไปนะสองทุ่มเป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ ทั้งหมด อ่าสามสิบหกตัว อันนี้เป็นปลาหมดสามสิบหกตัว เดินทางกี่บ้าน จำได้ไหม
สิบสองสิบสามบ้านเนี่ยนะ
สิบสามบ้านนะ เดินทาง สิบสองถึงสิบสาม บ้านนะครับพรุ่งนี้ก็จะจัดส่งให้อ่า ประมาณสักสิบโมงไปส่งนะ แล้วก็สักบ่ายๆเดี๋ยวแจ้งเลขพัสดุให้ทราบทุกบ้านเลยครับ แล้วเจอกันนะครับ ใครอยากได้ปลานะ ภาระไม่แพง ราคาไม่แพงตัวละหนึ่งแดงแทบทุกสาย แวะมาหาพี่เซนเอกนะครับ ในไลฟ์สดต่อต่อตอนสองทุ่มเป็นต้นไปครับ แล้วเจอกันครับผม